สวัสดีเพื่อนๆชาว PokerSpace ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจจะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วผมได้อ่านบทความเกี่ยวกับเกมหมากรุก ที่เหมือนว่าเกมนี้มันได้ตายไปแล้ว เพราะการเข้ามาของระบบ AI ที่สามารถพัฒนาทักษะของตัวมันเองได้ ถึงขั้นระดับท็อปของวงการหมากรุกก็ยังต้องพ่ายแพ้ให้กับ AI นี้ และจากแต่ก่อนที่เราต้องเรียนหมากรุกจากตำราหนังสือต่างๆ แต่ปัจจุบันนี้เรากลับต้องไปศึกษาจากการเล่นของคอมพิวเตอร์แทนครับ ทีนี้ผมก็เลยลองคิดดูเล่นๆว่า แล้วถ้าเกิดว่าเป็นโป๊กเกอร์มันจะเป็นยังไงบ้างครับ เพราะเดี๋ยวนี้คนส่วนมากก็เรียนรู้โป๊กเกอร์ และอ้างอิงความถูกต้องจากโปรแกรมและซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์แทนการอ่านตำราแล้วครับ แถมล่าสุดก็มีการทดลอง AI ในการเล่นโป๊กเกอร์จนสามารถเอาชนะผู้เล่นที่เป็นมนุษย์ได้อีกด้วย ซึ่งผมไปค้นข้อมูลดูก็ได้ไปเจอกับการทดลองอยู่อันหนึ่งที่มันชื่อว่า Pluribus Pluribus คือชื่อของบอทที่สร้างขึ้นโดยการร่วมมือของ Facebook AI Lab และ Carnegie Mellon University ที่ใช้สำหรับการทดลองเล่น Texas Hold'em ในรูปแบบ Cash Game ชื่อเสียงของ Pluribus โด่งดังจากการที่สามารถทำกำไรได้ แม้ต้องเจอกับผู้เล่นระดับโปรอย่างคริส เฟอร์กูสันหรือนิกเพทันจิโล และอีกหลายคนที่อาสาเข้ามาร่วมการทดลองในครั้งนี้ มันอาจจะฟังดูน่ากลัว เพราะถ้าหากว่าใครมีบอท Pluribus ไว้ครอบครอง ก็คงจะทำกำไรจากโป๊กเกอร์ได้ไม่ยาก แต่สำหรับตอนนี้มันก็ยังเป็นเพียงแค่การทดลองอยู่ครับ และการจะใช้งานอย่างบอท Pluribus ได้ ต้องอาศัยคอมพิวเตอร์ที่มีแรมอย่างน้อย 128 กิก และโปรเซสเซอร์ 14 core อีก 2 ตัวในระหว่างการเล่น และต้องเช่าบริการคลาวด์อีก 150 เหรียญ แต่มันก็ยังมีข้อเท็จจริงที่ต้องคำนึงอยู่อีก 3 อย่างนะครับหนึ่งเลยก็คือทีมผู้พัฒนาคงไม่ปล่อยอัลกอริทึมบอทนี้ให้กับคนอื่นๆแน่ๆครับ และจะไม่นำไปใช้เล่นออนไลน์แข่งกับคนอื่นด้วย ซึ่งกว่าจะมีคนคิดค้นพัฒนาขึ้นมาเองได้ ก็คงต้องใช้เวลาอีกนานครับ ข้อ 2 คือบอทอย่าง Pluribus ต้องการคอมพิวเตอร์คุณภาพสูง เพื่อใช้ในการฝึกฝนและใช้งาน ซึ่งราคาก็ต้องแพงมากอย่างแน่นอนครับผม และ 3 สมมุติว่าถ้าอีก 5 ปีเรามี Pluribus ที่มีคุณภาพที่ดีกว่านี้ และพร้อมที่จะเล่นในสถานการณ์จริงที่มี rake และ stack size ที่หลากหลายแตกต่างกัน ใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์น้อยลงและราคาถูกมาก แต่ระหว่างนี้พวกเว็บผู้ให้บริการโป๊กเกอร์ต่างๆ ก็คงไม่นิ่งเฉยและยอมให้บอทตัวนี้มาทำลายธุรกิจของตัวเองที่พัฒนามาเป็น 10 ปีแน่นอน และนี่ก็เป็นการสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆของคอมพิวเตอร์เพื่อมาใช้แข่งกับสมองมนุษย์นะครับ ส่วนเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ AI ตัวนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้อัปเดตเทคนิคใหม่ๆจากเรา และเพื่อนๆสามารถติดตามเราได้ทาง Line @pokerspace.co และทาง Facebook pokerspace.co ด้วยนะครับ